ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการวิถีอาชีวะนะครับ วันนี้จะมาขอนำเสนอในตอน ครบรอบ 83 ปี วิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาคร เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ นี่คือรายการวิถีอาชีวะ นะครับดำเนินการโดยผมกดแมนสีดาวดึงนะครับ วันนี้ถ่ายทำเทป ในวันที่ 21 สิงหาคม 64 นะครับ ก็ 2 วันที่แล้วเป็นวันครบรอบสถาปนา วิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาครนะครับครบรอบ 83 ปีนะครับก่อตั้งแต่ 2481 นะครับซึ่งเป็นสถาบัน เก่าของผมสถาบันแรกเลยที่ผมได้เรียน ช่างนะครับผมเรียนช่างก่อสร้างรุ่นที่ 55 นะครับปี 2533 แล้วก็ ตกมาเรียน รุ่น 56 ปี 2534 นะครับวันนี้ก็เลย อยากจะมา ย้อนอดีต นะครับ ในรั้ววิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาครนะครับก็เคยย้อนไปแล้วล่ะในเทปแรกนะครับแต่คราวนี้ก็จะมี detail อีกเยอะเลยจริงๆแล้วที่สมุทรสาครมีเยอะมากนะครับผมก็จะมาเล่าที่เหลือให้ฟังบ้างนะครับว่าเป็นยังไงนะครับก็เห็นน้องๆน้องๆบางมะแก้วที่ยืนที่เป็นศิษย์ปัจจุบันนะครับเขาก็ติดตามผมอยู่เขาก็บอกว่าอยากให้พูดถึงอีกก็ในฐานะที่ผมศิษย์เก่าผมก็ขออนุญาต พูดถึงเทคนิคสมุทรสาคร อีกสักรอบหนึ่งนะครับเป็น EP ที่2นะครับผมก็ เคยเล่าให้ฟังว่า เข้าไปปี33เนี่ยก็รุ่นพี่ก็ ตอนนั้นน่ะ shop ช่างเชื่อมกับ shop ช่างก่อสร้างอยู่ติดกันนะครับแล้วก็ องค์พ่อพระวิษณุกรรมนะครับตอนนั้นในยุคที่ผม เรียนเนี่ย องค์พระวิษณุกรรมจะ เขาเรียกว่า เป็นองค์ลงยาสีดำนะครับเนี่ยไม่ได้ลงสีทองนะครับตอนนั้นนะครับ แล้วก็ไปกราบไหว้ท่านนะครับวันที่รุ่นพี่พาไปรับน้องที่ ที่กาญจนบุรีนะครับก็ เอารุ่นพี่ที่ไปรับเนี่ยก็จะเป็นรุ่นก่อสร้างรุ่น53กับรุ่น52นะครับเพราะตอนผมเข้าไปเนี่ย รุ่น52จะมาเก็บปี4เยอะแล้วก็เป็นรุ่นที่เฮี้ยวมากรวมทั้งรุ่น53ด้วยนะครับก็ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ก็มีหลายๆคนหลายๆท่านที่เป็นตำนานของเทคนิคสมุทรสาครในช่วงนั้นเลยในอย่างพระจันทร์ดำนะครับอย่างพี่ดำ52เนี่ยนะครับอย่าง น้าหอย53เนี่ย ก็ตัวจี้ตัวอะไรก็เป็นอาจารย์ของพวกผมทั้งนั้นแหละนะครับก็ เขาก็จะมีเพื่อนซีของเขาก็พวกช่างเชื่อมรุ่น13รุ่น14อะไรพวกนี้ก็เป็นรุ่นพี่ผมทั้งนั้นแหละก็จะอยู่ ในกวนเดียวกันในการ กับรถกับลาฝึกวิชาแรก ไม่เกี่ยวกับวิชาเรียนนะเอาเป็นวิชาเรื่องการใช้ชีวิตนะครับการใช้ชีวิตในรั้ววิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาครเนี่ย วิชาแรกที่ได้ฝึกฝนจากรุ่นพี่ๆก็คือวิชาการโบกรถนะครับโบกรถนี่เด็กสมุทรสาคร โดยเฉพาะเด็กกรุงเทพ ใครโบกรถไม่เป็นนี่ แย่แล้วนะครับ แย่แล้วคุณมาไม่ถึงมหาชัยแล้วนะครับต้องโบกกันเป็นทุกคนซึ่งยุคผมเนี่ย ยุคผมรถที่นิยมโบกคือจะเป็นรถ10ล้อ รถ10ล้อแล้วก็รถรสพนะครับรถรสพจะเป็นรถเขียวๆหน่อยนะครับตอนนั้นเป็นรัฐวิสาหกิจแต่รสพ เขาเลิกกิจการไปแล้วตอนนั้นเด็กสมุทรสาครชอบกันมากนิยมกันมากเลยนะครับแล้วก็ คือเป็นรถ10ล้อไงก็ไปกันได้เยอะ ก็จะมีความสุขสนุกสนานมากนะครับในรั้ววิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาครนะครับ เดินเข้าออกได้เหมือนมหาวิทยาลัยนะครับเป็นวิทยาลัยเปิดก็แล้วกันนะครับเป็นวิทยาลัยเปิดแล้วก็อยู่ใน กลางใจเมืองเลยอยู่ในกลางใจเมืองมหาชัยเลยคืออยู่ตรงข้าม สผอ.สมุทรสาครเลยนะครับผมก็เป็น ใจกลางเมืองยุคผมเนี่ย ถ้าออกมาจากเทคนิคสมุทรสาครถ้าเวลาเดินออกมาจากรั้วเทคนิคนะเขาจะเรียกกันเด็กเทคนิคนะ ถ้าทางซ้ายเนี่ยก็จะออกไปทางถนนพระราม2ก็จะตรงไปทางถ้าไปทางขวานี่จะไปมหาชัยบางทีนะครับถ้าใครยังไม่อยากโบกรถจะไปกินเหล้าอะไรเงี้ยผมได้รับเช้าตอนนั้นน่ะ ก็จะไปกินเหล้ากันที่ท่าน้ำมหาชัยนะครับซึ่งตอนนั้นยังไม่ได้มีความเจริญถึงขนาดนี้ไม่มีความเจริญถึงขนาดนั้นก็ยังเป็นหน้าน้ำธรรมดามีรถบขส.สีแดงไปจอดอะไรพวกนี้แล้วก็มีร้าน รวงต่างๆแถวนั้น ก็จะเป็นที่นิยมของเด็กเทคนิคไปนั่งกินกันตรงนั้นที่นิยมกินกันมากที่สุดนะครับเพราะพวกนั้นพวกเราไม่ค่อยมีตังค์ ก็คือเหล้าขาวน้ำแดงเหล้าขาวน้ำแดงนี่จะเป็น ฮอตฮิตมากเลย <laughs> ฮอตฮิตมากผสมน้ำแดงกินกันบางคนเล่นเชี่ยงชุนเลยนะ เชี่ยงชุนผสมสไปซ์อร่อยดีเหมือนกันเว้ยกันนะครับก็ เป็นที่สนุกสนานครื้นเครงบางทีกินเหล้ากัน อยู่ตรงแถวๆนั้นนะกินแล้ว ก็ดึกก็ดื่นจนรถบขส.หมดทำไงล่ะชิบหายคราวนี้ก็ต้องโบกรถกันแล้วก็ต้องหารถมาที่แยกซุปเปอร์ให้ได้แล้วก็ โบกรถกลับกรุงเทพกันบางทีแม่งไม่ได้กลับบางทีก็หานอนตามวัดตามอะไรกันบางที ทำไงกลับบ้านก็ไม่ได้ก็ ถ้าจากเทคนิคถ้าจากแยกซุปเปอร์นะครับ ถ้าตรงไปพระราม2เนี่ยเราก็จะโบกกลับกรุงเทพใช่ป่ะบางคนแบบมันมืดแล้วไงมันมืดแล้วเว้ยหากลับลำบากแล้วเว้ยทำไงดีวะ นู่นนะฮะโบกไปอีกฝั่งหนึ่งไปนู่นเพชรบุรีนะไปชะองชะอำไปหานอนชายหาดชะอำแล้วก็กลับกันมา เป็นงี้กันบ่อยๆเขาวังเนี่ยเขาวังเพชรบุรีเนี่ยเมื่อก่อนเด็กเทคนิคสมุทรสาครไปกัน จนแทบจะคุยกับลิงกันรู้เรื่องแล้วนะครับ <laughs> ก็มีหลายๆเรื่องหลายๆราวตลกโบกฮามากนะครับ อย่างเพื่อนผมคนหนึ่งตอนตกมาเรียนรุ่น56มันชื่ออาจารย์หนองไอ้ตัวนี้แสบมากอยู่วัดตึก มันเป็นรุ่นพี่ด้วยซ้ำมันมาจากปิ่นรุ่น4รุ่น5นะปิ่น9เนี่ยนะ แล้วมันก็มาเรียนเทคนิคสมุทรสาครนะ มาเรียนรุ่น56ชอบหายใจในถุงอะดินะเวลาเด็กเทคนิคสมุทรสาครไปเที่ยวเพชรบุรีกันเนี่ย ไปเที่ยวเพชรบุรีไปเที่ยวชะอำกันเนี่ยก็จะนั่นแหละ ชอบแวะเขาวังไปเซิร์งกันอะไรเขาวังมันก็จะมีทางขึ้นใช่ไหมล่ะมันจะมีทางเดินขึ้นไปอะไรเงี้ยมันก็จะมีศาลาพักระหว่างทางอะไรเงี้ยไปนั่งคุยกับลิงรู้เรื่องรู้ราวผมก็นั่งมอง <laughs> มึงคุยกับลิงรู้เรื่องนะมันก็ตลกดีเหมือนกันนะ อย่างลิงตัวหนึ่งเดินผ่านมา มันก็กำลังเซิร์งเพลินมันเห็นไอ้ลิงตัวเนี้ยอ้วน มันก็บอกเฮ้ยมึงอ่ะไอ้ลิงอ้วนตัวนี้เจาะหยุดนะหยุดแล้วเหล่มันมองมันก็บอกมึงอ่ะไปลดหุ่นนะมึงเป็นลิงมึงตัวอ้วนได้ไงวะไอ้ห่าแล้วมึงจะปีนต้นไม้ได้ไงคุยกับลิง ลิงแม่งก็งงไอ้มนุษย์ตัวนี้แม่ง มาคุยกับกูทำไมวะไอ้เหี้ยแล้วแม่งมาทักกูอ้วนทำไมวะเป็นเรื่องขำๆนะครับเด็กที่มีสมุทรสาคร จะติดนิสัยการเซิร์งกันมากผมก็ติดมาอย่างนั้นนะซึ่งผมไม่ชอบหรอกจริงๆแต่ก็คือ ต้องตามพวกมันนะครับ เซิร์งกูก็เซิร์งอ่ะอ้าวเขาว่ากันไปนะครับแต่ไม่ได้บ่อยถ้า สมุนไพรหมดแล้วผมถึงค่อยไปเซิร์งกับมันนะครับกินเหล้ามั่งอะไรมั่งอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายต้องจบที่เซิร์งแทบทุกครั้งนะครับ ก็แปลกอยู่เหมือนกันนะ มีวีรกรรมมากมาย นะครับที่เทคนิคสมุทรสาครเนี่ยแต่ผมจะ หยิบยกมาสักเรื่องหนึ่ง หยิบยกมาสักเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่อยู่ในความทรงจำของผมของเพื่อนๆนะครับในรุ่นเดียวกันที่หลังจากเหตุการณ์นี้ไม่นานแล้วก็เราก็ จะต้องย้ายมาเรียนอินทรากันนะครับเป็นเหตุการณ์ ไปเที่ยวชะอำกันนะครับไปตอนนั้นตกมาเรียนรุ่น56แล้วก็ ฮอตฮิตมากนะครับฮอตฮิตมากที่ตอนนั้นแล้วก็ หลายๆคนมีทั้งช่างเชื่อมช่างก่อ ส่วนใหญ่จะเป็นช่างเชื่อมช่างก่อเด็กกรุงเทพในยุคผมอาจจะ ช่วงนั้นจะเป็นปี35เทอมหนึ่งนะครับก่อนที่ผมจะย้ายมาเรียนอินทรานั่นแหละก่อนนั่นแหละ ก็ไอ้แป๊ะคุณนายเนี่ยก็ บอกเฮ้ยไปเว้ยไปชะอำกันเว้ยไปเที่ยวกันเว้ยช่วงนั้นเดือนสิงหาเนี่ยแหละเดือนนี้เนี่ยเดือนนี้แหละผมจำได้ที่ผมจำได้เพราะอะไรเพราะว่า ผมไปเกมที่ชายหาดเนี่ยวันที่12สิงหาวันแม่นะครับนั่นน่ะปี35ก็คิดดูแล้วก็ ต้องไปนอนสภ.เพชรบุรี อยู่7วันกว่าจะได้กลับมาโอ้โหเป็นอะไรที่ อยู่ในความทรงจำนะครับก็โบกรถรสพ.กันเนี่ยแหละโบกรถรสพ.จากแยกมหาชัยคือตอนแรกเรานัดแนะกันแล้วว่าเดี๋ยวเราจะไปชะอำกันนะครับไปมันเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือไงเนี่ยเราก็ไปกันแกแป๊ะเขาก็ มีหยงมีหญิงอะไรของเขาเขาก็ไปของเขาเขาก็เป็นผู้นำกลุ่มนะ ผมประมาณว่าถ้านั้นแป๊ะคือเป็นรองเป็นประธานเลยว่างั้นนะครับผมก็เป็นเพื่อนมันผมก็คอยช่วยมันก็คือเป็นเด็กค้างปี จากรุ่นพ.ศ. 2533มาเรียนปี34นะเราก็เลยเป็นแกนนำของไอ้พวกเนี้ยหลายๆคนนะในกลุ่มที่นั่นได้ก็จะมี ไอ้ซกเล็กอะไรพวกนี้แหละแล้วก็หลายๆคนที่มาเรียนอินด้วยกันนะครับก็มีก็ไปกันตลกดีเหมือนกันมีติมีเป้นะครับมีแป๊ะพวกนี้อินทั้งนั้นนะไอ้ติไม่ได้เรียนอินอย่างเดียวเพราะติเป็นเพื่อนมาเที่ยวด้วยกันกับเด็กทั้งติเป็นเพื่อนที่ในกลุ่ม รักมากนะครับแล้วก็ไม่เจอมันอีกเลยนะครับเดี๋ยวว่างๆจะมาเดี๋ยวคลิปนี้แหละจะคุยถึงเรื่องติด้วยอะไรด้วยก็ตลกดีแล้วก็ไอ้เป้นะครับไอ้เป้มาเรียนอินสายหนึ่งนะครับเป้ ก็ตลกดี โบกรถกัน คือมันจะมารวมตัวมาแก้วเสร็จเนี่ยแล้วเราก็ นั่งรถจากบางแก้วมามหาชัยนะครับแต่วันนั้นเราไม่เข้าเรียนแล้วเรากะว่าเราไม่เข้าเรียนแล้ว เราก็ลงที่แยกซุปเปอร์เลยแล้วก็ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งที่จะไปเพชรบุรีเนาะเราก็เริ่มปฏิบัติการโบกรถกันนะครับปฏิบัติการโบกรถกัน ก็ได้รถรสพ.มาคันหนึ่ง10 ล้อคันใหญ่เลยนะครับก็ขึ้นกันเฮโลขึ้นไปเฮฮาปาร์ตี้นะครับ ไอเด็ก พวกเด็กช่างอีเล็กเด็กอะไรเด็กปีหนึ่งที่มันเข้ามาใหม่นะครับถ้าเข้ามาใหม่ปีนั้นก็จะเป็นพวก ก่อ57ก่อ57แล้วก็พวกช่างอีเล็กแล้วก็เชื่อม18ที่มันไปด้วยกันกับพวกเรานะแล้วก็มีช่างอีเล็กตัวเล็กๆอะไรพวกนี้ก็นั่นแหละมันก็ไปกับพวกเรา ไอ้แปะเขาก็ขึ้นไปนั่งบนนู่นเลย บนหลังคารถบรรทุกมันจะมีที่คอกกั้นใช่ไหมล่ะส่วนพวกผมก็อยู่กันข้างล่างนะก็จะคอยดูแลมันในพวกนี้เซิร์งกันนี่ เซิร์งกันในเนี่ยวุ่นวายไปหมดอ่ะวิ่งกันบอกเฮ้ยระวังตกเราก็คอยดูอะไรแต่ก็ มีอาวุธยุทโธปกรณ์ไปเตรียมพร้อมเพราะว่าเด็กสมุทรสาครก็เคยมีไปวางมวยกับเด็กถิ่นแถวเพชรบุรีมาเราก็ต้องเตรียมพร้อมไปบ้างนะครับ ก็ มันก็มีไอ้เด็กคนหนึ่งช่างอีเล็กหรืออะไรมันชื่ออะไรไม่รู้ผมจำมันไม่ได้แล้ว มันเหวอกาวแล้วมันมาแขวะผมด้วย <laughs> มันมาแขวะผม ผมใส่แว่นไงผมก็เซิร์งกับแม่มันแหละผมก็นั่นแหละแต่ผมแบบผมไม่ค่อยเก่งเหมือนพวกมันไงพวกมันจะเซียนกว่าผมก็ ขำๆมันก็บอกตอนแรกมันจะมาพูดแล้วไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้ว แล้วคราวนี้มันก็หลุดปากมาบอกเฮ้ยพี่จะใส่แว่นดวงกาวน้ำหาแล้วว่าพี่นึกว่าเท่บอกไอ้เหี้ยแล้วมึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยมึงเมาเหวอเพี้ยนเหรอ <laughs> ผมก็กระชากคอมัน คว้ามีดอยู่ข้างๆจะฟันหัวมันเลยด้วยความเมาความเหวอของมันนะเด็กไอ้พวกเพื่อนๆเฮ้ยปวดยาห้ามมันก็ไม่เอาไม่เอาไม่เอามันเมาไงมันเมาไอ้เราก็ตอนนั้นเราถือว่าด้วยความเป็นรุ่นพี่มันอะไรเงี้ยโอ้ไม่เอาไม่เอาผมไม่รู้อย่างนี้เลย ผมก็ด่ามันผมก็ไอ้เหี้ยมึงเมาแล้วมึงมาแขวะกันเองนู่นไอ้สัตว์เดี๋ยวเวลามีเรื่องนะถ้ามึงไม่ห้าวอย่างนี้นะเดี๋ยวมึงไอ้นั่นเลยนะ งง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 งผมทะเลาะกับเด็กดมกาวงาน <laughs> เรื่องตลก ทะเลาะกับไอ้พวกดมกาวเนี่ยแล้วก็แต่มีสมุนไพรมีเพื่อน พวกสมุนไพรไปแล้วก็แต่ยังไม่นั่นกันเพราะว่า มีจำนวนจำกัดเพราะนั้น ก็เลยต้องใช้อย่างประหยัดหน่อยนะครับเราก็เลยต้องใช้ไอ้พวกนี้มาเป็นช่วงแล้วก็มันมีพวก ไอ้ชา ไอ้ชามอยู่คู่ในบ้านอยู่ไหนวะมันอยู่ราชประชาไอ้นี่เมื่อก่อนเด็กเรียบร้อยไม่ค่อยแม่มาคบพวกผมเลยมันไม่ดมไม่เอาอะไรสักอย่างนะมันกินแต่เหล้า ก็เกมกับผมมันยัง ผมเจอมันทุกวันนี้ผมยังขำมันอยู่มันก็ยังจำเรื่องนี้ได้บอกแม่งต้องไปนอนที่นู่นต้องเป็นอาทิตย์อะไรเงี้ยกว่าจะได้กลับมาอะไรเงี้ย นะก็โบกรถกันไปถึงชะอำ โบกรถกันไปถึงชะอำเนี่ยพอไปถึงชะอำเนี่ย มันจะมีซ้ายกับขวานะครับถ้าเราเข้าจากถนนพระรามสองเขาเรียกถนนอะไรไปถึงตรงนู้นแล้วเขาเรียกจากเพชรบุรีอ่ะนะ ส่วนใหญ่เด็กสมุทรสาครจะไปทางซ้าย มันก็จะมีวัดอยู่วัดหนึ่งซึ่งจะมีองค์พระองค์ใหญ่นั่ง ผมจำไม่ได้แล้วว่าเป็นปางขัดสมาธิหรือปางนอนน่าจะเป็นปางขัดสมาธิองค์ใหญ่เลยนะอยู่ทางซ้ายพวกเราจะไปนั่นแล้วก็จะไปพึ่งพา กับข้าวกับกาวัดที่นั่นน่ะประจำนั่นแหละนะครับก็จะไป พึ่งพาท่านเรื่อยๆวันนั้นเราก็กลับไปอย่างนั้นแล้วเราก็ไปเจอ มันจะมีเรือบกอยู่เป็นเรือหลังคาจากซึ่งเป็นที่ประจำของเด็กเทคนิคสมุทรสาครหลายๆรุ่นนะครับตอนช่วงปีนั่นแหละจะไปที่นั่นกันประจำอ่ะจะไปอยู่กันที่เรือไอเรือบกเนี่ยแต่ตอนนั้นเรามีผู้หญิงไปด้วย เรามีผู้หญิงไปอยู่ 2-3 คนนะครับที่จำได้ก็เป็นน้องๆพาณิชย์อะไรไม่รู้ลืมไปแล้วนะครับแต่เราไม่คิดอะไรกับมันเราก็เอาเป็นน้องเป็นนุ่งกันอะไรกันอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปกัน ก็ประบัติ ปฏิบัติการมึนเมา ที่จำได้นะฮะที่จำได้มันจะมีธงเฉลิมพระเกียรติปักอยู่ริมชายหาดเต็มไปหมดเลยสีฟ้าสีเหลืองสลับกันนะไอ้พวกเราเนี่ยแม่งซ่าชิบหายมันด้วยความเป็นเด็กอะเนาะ เซิร์งกันไอ้พวกเซิร์งเนี่ยนะแม่งใส่เกงในตัวเดียวแม่งวิ่งประมาณ6 โมง 5-6 โมงเนี่ยมันก็เริ่มมันตอนนั้นยังมีคนอยู่มันก็ยังไม่นั่นยังใส่กางเกงอยู่ใส่ถอดเสื้อก็วิ่งเล่นน้ำกันไอ้พวกผมก็แก๊งสมุนไพรก็อยู่แถวเรือนั่นแหละยำกันโดดกันมีความสุขไอ้พวกแก๊งเหล้าขาวก็นั่งกินกัน โอ้ยมีความสุขมาก สนุกสนานไอ้ เป้สายหนึ่งนี่ เวอร์ตลอดงานผมขำมันชิบหายเลยวันนั้นงานนี้เป็นงานที่ตลกมากไอ้เล็กนั่งกันคราวนี้มืดแล้วเริ่มมืดแล้ว พอเริ่มมืดแล้วนี่คนนี้เริ่มความฮาบังเกิดหนักมาก ประมาณทุ่ม 2 ทุ่มอ่ะชายหาดมืดแล้วล่ะแต่ก็ยังมีแสง ไฟแสงจันทร์จะพอเห็นอยู่ใช่ไหมล่ะ ไอ้พวกที่วิ่งเซิร์งกันเล่นน้ำกันอะไรมันไม่ยอมเลิกนะมันขึ้นมากินข้าวกินอะไรแล้วมันก็ลงไปเล่นกันต่อนะ วิ่งถือถุงกันคนละถุงนะแล้วคราวนี้มันยังไงรู้ไหม มันไม่ใส่กางเกงแล้วดิแม่งใส่กางเกงในตัวเดียวแม่งวิ่งกันโอ้ โหมีความสุขแล้วใครไม่รู้แม่งเมาแม่งก็นั่งเซิร์งอยู่กับใกล้ๆผมแม่งก็ด่าไอ้พวกนี้ พวกมึงก็เล่นน้ำกันทำไมพวกมึงก็นั่นวันนี้เขาเฉลิมพระเกียรติกันวันนี้เขาเฉลิมพระเกียรติกันก็จะพูดอย่างเงี้ยนะเมาแล้วก็วันนี้เขาเฉลิมพระเกียรติกันเขาเฉลิมพระเกียรติกันถุงแม่งก็ยานไปนะ คราวนี้ดูดไปดูดมาไอ้สมุนไพรที่พวกผมมีกันนะ แม่งหมดเว้ย แม่งหมดเว้ย ไอ้คนที่เอาไปเนี่ยไอ้เพื่อนผมคนหนึ่งเนี่ยนะผมไม่อยากเอ่ยชื่อถึงมันเพราะว่าผมทุกวันนี้ผมไม่ค่อยคุยกับมันมันไปเรียนอินก่อนผม นะ มันจะเป็นคนพกเนี่ยนะมันพกสมุนไพรเนี่ยแหละนะครับมันพกสมุนไพรก็ บอกเฮ้ยหยุดก่อนนะสมุนไพรนี้นะเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้พวกมึงไม่มีกันแล้วพวกมึงลงแดงนะที่เหลือมันก็ไปจัดเหล้าจัดอะไรกันนะ <laughs> ก็ไปเบียดเบียนเหล้าพวกแก๊งไอ้ชาพวกไอ้ตัวเล็กวัดชมเนี่ยที่มันไปกันนะขำที่หาย ไป นั่งกินเหล้ากับมัน ไอ้เราก็หมดอ่ะแดกกันจนหมดอ่ะหมดกันแล้วเนี่ยคราวนี้หมดเมากันแล้วเมากันปิ้นแล้วแต่พวกเรายังไม่พอเว้ย ยังไม่พอทำไงอ่ะคราวนี้เซิร์งเนี่ยชิบหายแล้วสุดท้ายคือเซิร์งแล้วหาถุงหาอะไรมาปันกันชิบหายแล้ว มาปันกันไอ้เป้ดมก็ถุงยานเงี้ยถุงยานแล้วก็นั่งเรียงกันเว้ย นั่งเรียงกันขำที่หายผมไม่ขำผมขำไอ้เป้ เขาไปเด็ดดอกไม้มาเว้ย ผมก็เหวอนะแต่พอที่ผมจำได้กันตลกดิ มันเขาไปเด็ดดอกไม้มาไว้แล้วเขามาใส่ว่าเนี่ยกินเนี่ยแม่งโคตรหอมเลยไม่รู้ดอกอะไร <laughs> ไม่ดอกอะไร คราวนี้ไอ้เล็กเหลือไอ้ติเขาบอกไหนมึงเอาถุงมาดูได้เป้ไหนเฮียดอกไม้เฮียอะไรถุยมาใส่ นี่อันนี้กูของกูนี่หอมมาถุยมาใส่ไปในถุงมันวะไอ้เป้เขาก็เหวอด้วยความเหวอเขาก็ไปหยิบมาดมบอก เอ้ยกลิ่นนี้แม่งหอมกว่าบอกมึงรู้ไหมนั่นอะไรไอ้สัตว์บอก อ้าวไอ้เหี้ยก็กาวไงกาวชัดๆกาวชัดๆไอ้เป้ก็บอกกาวชัดๆชัด ชัดชัดๆไอ้เล็กหยิบมาดูเอากาวไอ้เป้แห้งแล้วมีน้ำลายไอ้ติอยู่หรือไงแล้วก็มีดอกไม้ลอยอยู่ในน้ำลายอ่ะ ไอ้เล็กก็ดม ไอ้เล็กบอกกาวเหี้ยอะไรเป้ตกไปเป้ไอ้สัตว์นี่มันไม่มีแล้วมันมีแต่น้ำลายแล้วกับดอกไม้ที่เหี้ยอะไรมึงมาดมไอ้เป้ก็หยิบดม เออใช่ไอ้สัตว์ใครเอาน้ำลายมาให้กูดมวะผมก็อำมันอีกบอกไอ้เป้มึงดมใหม่ดิไอ้เหี้ยกูว่ามีอยู่นะไอ้เป้ก็ดมก็เออแม่งกาวชัดๆกาวชัดๆขำตรงกาวชัดๆเนี่ย แล้วคราวนี้ ไอ้เพื่อนเราอีกคนหนึ่งเขาก็ไปหยิบถุงมันมาดมนั่งกัน 4-5 คน มันก็ไปหยิบถุงไอ้เป้มาดมแบบ เป้ของนายยังพอมีกลิ่นของกาวอยู่บ้างนะแต่กลิ่นนายแม่งยังเด็กๆนักนี่ไอ้สัส ไอ้เด็กไอ้นี่ คราวนี้หัดดึงดาวเว้ย ไอ้เล็ก บอกกวดมึงลองดึงดูนี่เนี่ย เราไม่เคยนะเราคือเราไม่ได้มืออาชีพแบบมันนะเราก็ดึงกับมัน ไอ้เหี้ยดึงกันบอกแม่งไม่เห็นมันจะดึงลงมาเหมือนชาวบ้านก็เลยกูก็เห็นมันก็อยู่อย่างนั้นนะมองดวงจันทร์จนแสบตายิบหายแล้วก็ไม่นั่นแบบ วันนี้ไอ้ติแกล้งไอ้เป้ ไอ้ติแกล้งไอ้เป้ไปเอากิ่งไม้อะกิ่งไม้ที่หักๆอะไรเงี้ยมาไปปักไว้ริมทะเลเว้ยแล้วก็แกล้งดึงเป้เป้มึงมาดูหน่อยดิเนี่ยไอ้เหี้ยต้นไม้เหี้ยเนี่ยแม่งดึงไม่ออกเลยเนี่ยไอ้เป้เขาไหนไหนไหนเป้ความก็เมาเขาเหวอไงเขาเหวอเขาก็วิ่งไปดูต้นไม้ ก็วิ่งไปดูไหนไหนเนี่ยไอ้ติมึงช่วยกูดึงหน่อยเป้ไอ้เป้เขาดึงป่ะไอ้ติปล่อยมือ เป้หงายท้องเพราะมันแกล้งเอากิ่งไปปักไว้กับทรายอะ ไอ้เป้หายสุดมันงานนี้ไอ้เป้หายสุดมันมีหลายเรื่องหลายราวของมันนะก็น่าเซิร์งกันสุดท้ายเซิร์งกันจนแบบ จนหลับอ่ะเซิร์งกันจนหลับมันในเรือนั่นแหละแล้วก็มีไอ้เด็ก พาณิชย์อะไรวะนั่นน่ะแฟนใครวะแต่วันนั้นมันไม่ได้ปี้กันหรอกเพราะว่ามันเพื่อนเยอะพวกเราไม่ได้มีการ ที่จะลุมโทรมกันนะวันนั้นเพราะว่าเราคบกันเป็นเพื่อนกันเฉยๆไง นะ ก็ ไอ เด็กผู้หญิงน่ะมันอยู่คนเดียวไงเนี่ยชื่อนกหรือชื่ออะไรมันจำไม่ได้แล้วมันก็นอนอยู่บนเรือแล้วพวกเราที่เหลือก็เป็นนอนข้างๆเรือนอนบนเรือมั่งอะไรมั่งกันเลยเพียบกันหมดแล้วหลับ ไม่รู้เรื่องรู้ราวเลย เที่ยงคืนกว่าแม่งไฟฉายแม่งส่องหน้าทุกคนนะพวกมึงตื่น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  จับทีละคนทีละคนทีละคนไปรวบรวมถุงกาวตามชายหาดได้มาอะไรมาเต็มไปหมด แล้วก็มาค้นตัวเพื่อนเราที่มันไปเรียนอินก่อนเราเนี่ย เจอกัญชาห่อหนึ่งก็บอกนี่ไอ้สัตว์กูนึกว่าพวกมึงโซมหญิงกันนะเนี่ยไอ้ห่าบอกผมโซมอะไรครับผมเมาผมก็นอนผมมาเที่ยวกัน มึงไม่รู้ไงวันนี้ วันแม่ไอ้ห่ามึงมาอย่างนี้นะกูก็ต้อง มาดูแลความปลอดภัยกูนึกว่าพวกมึงโซมหญิงกันไปพวกมึงไปกันให้หมดเลยเกมกันหมด แต่วันนั้นน่ะไอ้แป๊ะไม่เกมไอ้แป๊ะแม่งโชคดีเพราะว่าไอ้แป๊ะเขา ตอนเย็นเนี่ยเขากลับไปกันไปก่อนกลับไปกับพวกกับแฟนเขาเนี่ยเขาคงไปอะไรกันนั่นแหละเขาก็กลับกันไปก่อนแล้ว ไอ้แป๊ะมันก็เลยไม่เกมมันก็เลยมีคนส่งสารไง มีคนส่งสารถึงครอบครัวพวกเรา นะครับตอนที่เราเกมเนี่ยเราเกมเขาก็จับเราไปที่สภ.เพชรบุรีสภ.เพชรบุรีแล้วเขาก็ไปทำประวัติแล้วเขาก็บอกเขาจะรอขึ้นศาล แถวนั้นแหละบอกว่า แต่ก็มีชุดสืบสวนที่สภ.เพชรบุรีบอกไอ้เหี้ยไอ้มึงไปทำอะไรให้พวกนี้มาจับไปพวกนี้ก็เป็นสืบมาเขาไม่ใช่ตำรวจในสน.เขาก็บอกว่าจับพวกมึงมาทำไมวะไอ้เหี้ยแม่มาให้เปลืองข้าวหลวงคือตำรวจในสภ.เพชรบุรีเขาก็ไม่อยากจับพวกเรานะแต่สองคนเนี้ยเขาไม่นึกไงเขาเสือกจับพวกเรามาเพราะว่ามันเป็นแหล่งท่องเที่ยวเขาก็ปล่อยมั่งเราไม่ได้ไปทำความเดือดร้อนไงแต่เขาก็ให้เหตุผลว่านึกว่าพวกเราโทรมหญิง แต่ พอมาถึงแล้วก็มาค้นเจอกัญชาอะไรเนี้ยก็เลยต้องจับถุงกงถุงกาวเต็มเลยมีมีดด้วยอะไรอย่างเงี้ย นะแต่เขาก็บ่นหมอยหาเอาพวกมึงมาเป็นภาระกูต้องมาทำเรื่องสำนวนฟ้องศาลอะไรมึงเนี้ยเดี๋ยวพวกมึงทำ เขียนชื่อกันปลอมเปิมอะไรก็เรื่องของมึงนะแต่บัตรประชาชนนะจริงตอนนั้นอายุประมาณ17เอง น่ะ ก็ติดเสาร์อาทิตย์เด็กก็ต้องนอนอยู่สภ.ในสภ.เพชรบุรีอ่ะนอนอยู่ในห้องกองขังอ่ะ10 กว่าคนน่ะนอนอยู่ในนั้นน่ะ งุงงิงงุงงิงกันตลอดกินรอเวลากินข้าวเช้ากลางวันเย็นตำรวจแล้วก็บอกเนี่ยกูก็จะต้องมาซื้อหาแล้วข้าวให้พวกมึงกินนะกินข้าวหลวงกันเปลืองชิบหายอย่างงู้นอย่างนี้น่ะเป็นภาระพี่ตำรวจเขาก็พี่ตำรวจเขาก็ไม่น่ามาจับเราเนาะนั่นน่ะก็ <laughs> อยู่กัน ก็อยู่กันถึงวันอังคารวันพุธมั้งถ้าจำไม่ผิดนะเกมเนี่ยวันเสาร์ แล้วก็ส่งสารวันจันทร์ส่งไม่ได้ส่งวันอังคารส่งวันพุธไม่รู้อะนะครับแล้วก็ มีพวกเรา ก็ติดต่อไปหาไอ้แป๊ะไอ้แป๊ะมันก็ไปเดินเรื่อง หาพ่อหาแม่ผู้หญิงเข้ามา เพื่อจะมาอะไรเงี้ยโอ้พ่อแม่ผู้หญิงเขามาเขาก็ไม่ยอมเนี่ยเนาะเขาก็ไม่ยอมเขาก็ นึกว่าพาลูกเขามาทำไม่ดีไปแล้วบอกผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะแต่ผู้หญิงไอ้น้องผู้หญิงคนนั้นเขาคงมีปัญหาครอบครัวเขาก็เถียงกับพ่อแม่เขาว่าไม่ได้ทำอะไรมาเที่ยวกับเพื่อนเฉยๆไม่มีอะไรกันเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย แล้วพี่ชายเขาจะเอาเรื่องเราดิพี่ชายเขาบอกเขาเรียนบู พี่ชายบอกไอ้สัตว์พวกมึงจะพาน้องกูมาลงแขกกันเหรอมึงมากันอย่างเงี้ยบอกไอ้นกคนเดียวนะไอ้นกมาที่มันไปกับผมเมื่อเนี่ย บอกเปล่านะครับไม่ได้พามานะนี่เพื่อนนะถือพวกตอนนั้นพวกผมคบกันนะพวกผมจะให้เกียรติกันไม่ใครเป็นแฟนใครก็จะไปปี้กันก็ไปแอบปี้กันอะไรเงี้ยแต่จะไม่มีการ มาลุมโทรมลุมอะไรกันไงก็เกิดเป็นเรื่องเป็นราวกันก็ ถ้าจำไม่ผิดนะ ได้กลับบ้านวันศุกร์อะ ไปวันศุกร์ เกมคืนวันเสาร์ แล้วกลับได้กลับมาที่บางแก้วอีกทีวันศุกร์อะนั่นน่ะ ก็น่าเป็น ประวัติศาสตร์ครั้งแรกที่ติดคุกชะอำอยู่หลายวันนะติดวันแม่นั่นน่ะ ขำที่ผายเลยกลับมาไอติลงถึงบางแก้วแม่งดีใจเหมือนกับแบบกลับมาถิ่นเก่าอ่ะโอ้โหนี่หรือบางแก้วกูไม่ได้เจอมาต้อง7 วันอะไรอย่างเงี้ยแม่งเกมไป7 วันน่ะคิดดูเลยนั่นน่ะนั่นก็เป็น เรื่องตลกโบกฮานะครับแล้วแก๊งผมแก๊งนั้นก็ ทั้งแก๊งไหนอย่างนั้นแล้วก็หลังจากงานนั้นมาประมาณอาทิตย์2 อาทิตย์ก็มีเรื่องมีราวตีกัน เรื่องใหญ่เรื่องโตนะครับแล้วก็เกมกันที่แยกซุปเปอร์แล้วก็โดนไล่ออกกันนั่นแหละนะครับเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวในเทคนิคสมุทรสาครนะครับแล้วก็ไปกับพวก ช่างเชื่อมกับมัน จะไปกับพวกช่างเชื่อมพวกช่างเชื่อมช่างก่ออะไรเงี้ยถ้าแกนนำรุ่นพี่ๆก็พาไปเนี่ยก็จะ ไปที่เดียวกันนี่แหละจะไปไอ้ตรงเรือบกตรงนี้แหละนะครับสมุทรสาครจะคุ้นเคยกับชะอำมากนะครับกับชะอำนี่จะไปกันโอ้ไปกันบ่อยไปกันแทบทุกอาทิตย์อ่ะพูดง่ายๆแต่ผมไม่ได้ไปทุกอาทิตย์มากพวกผมรอบเช้าก็ จะตีซะส่วนใหญ่ นะครับชุดผมนะชุดผมเนี่ยก็จะตีซะส่วนใหญ่ นะครับก็ ความประทับใจที่มีต่อเทคนิคสมุทรสาครก็จะประมาณนี้ นะครับ <coughs> มันมีอีกหลายเรื่องราวเลยนะครับแต่ว่าปีนี้ว่าเป็นปีครบรอบ 83 ปีนะครับ 2481 นะครับก่อตั้งวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาครนะครับก็ เป็นอะไรที่ ความประทับใจนะครับความประทับใจแรกสำหรับการเรียนอาชีวะนะครับ ก็ ไม่เคยลืมที่นี่นะครับก็มีอะไรก็จะพยายาม ไปที่นี่เรื่อยๆนะครับผมที่ก็ยังมีเพื่อนฝูง ช่างเชื่อมช่างก่อที่ยัง อยู่ด้วยกันที่ยังคบกันถึงทุกวันนี้นะครับก็ มีความประทับใจที่นี่ตอนนี้ก็ก่อสร้างรุ่น83นะของผมนี่รุ่น55 56ก็นานแล้วเนาะ ก็ พูดง่ายๆว่ารุ่นของเทคนิคสมุทรสาครเนี่ย บางคนเขา ก็แย้งข้อมูลมาว่าเฮ้ยสมุทรสาครมันเกิน2481แต่เราอ้างอิงจาก เอกสารดีกว่าเพราะว่าเอกสารเขาเขียนว่า2481คือปีแรก การช่างไม้สมุทรสาครนะครับแล้วก็ถ้านับตามรุ่นก็เป็น55นะครับ นั่นแหละก็สิทธิ์เขาจะรุ่นมากกว่าสมุทรสาคร2 ปีที่ผมรู้เขาแล้วเพราะว่าคนที่ทำงานผมเนี่ย เขาก็เด็กราชสิทธิ์เก่าแก่ผม2 ปีเขาบอกเขาเรียนรุ่น57 57ตอนผมก็ไปเรียนรุ่น55 57เขาอยู่ปี3เนี่ยแสดงว่าเขา ราชสิทธิ์เขาก็เป็น มีรุ่นเยอะกว่าสมุทรสาคร2 ปีนะครับ คือในช่วงในช่วงพศนั้นน่ะ วิทยาลัยเทคนิคจะเกิดเยอะ2480 2481อะไรพวกซึ่ง ก่อสร้างที่แรกก็น่าจะเป็นวิทยาเขตอุเทนถวายนะครับก็ปีนี้เขาก็ ครบรอบ88 ปี89 ปีแล้วนะครับผมก็วิทยาลัยเทคนิคก็ จะหลังเขาประมาณ3 ปี4 ปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้า8ผมไม่แน่ใจว่า เทคนิคสมุทรสาครเปิดหลังเขามา 4-5 ปีนะเพราะว่าในหอประชุมของวิทยาลัยเทคนิคก็จะ มีหน้าพ่อจากวิทยาเขตอุเทนถวายเนี่ย มาอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคหลายๆโรงเรียนนะครับในหอประชุมนะครับผมก็ เรื่องราวก็จะประมาณขนาดนี้นะครับผมก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องวิถีอาชีวะของผมนะครับผม ก็ วันนี้เรื่องของวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาครก็จะมีประมาณนี้นะ แล้วก็ยังไงก็ ฝากติดตามด้วยนะครับในช่องวิถีอาชีวะนะครับแล้วก็เดี๋ยวในตอนต่อไปผมจะมาพูดถึงเรื่องอะไรเนี่ย ก็เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันนะครับก็วันนี้ขอฝากเรื่องของวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาครครบรอบ 83 ปีไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม มากนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ